ครับนี่ก็คือเคลที่ผมปลูกไว้กินเองนะครับ รับรองได้เลยครับว่ากรอบครับ ปลอดสารแน่นอนครับ เพราะเราปลูกด้วยระบบเกษตรอินทรีย์ครับ ครับสำหรับนี่ก็คือเม็ดพันธุ์คะน้าเคลที่เราเตรียมไว้ ก็จะมีผมก็จะรวมกันนะครับ แต่พอโตแล้วมันก็แยกได้เอง เพราะว่ามันเป็น มีสีม่วงกับสีเขียวสองสีครับ แรกเราก็เตรียมกระดาษทิชชู่เลยครับ เราก็จะวางอย่างนี้ ก็พรมน้ำซะหน่อย ชุ่มๆหน่อย จากนั้นก็โรยเลยครับ ผมจะปลูกครั้งหนึ่งไม่มากครับ ปลูกครั้งหนึ่งก็แค่ประมาณ20กว่า เมตร30 เมตรแค่นั้นเองครับ เพราะว่าปลูกเยอะก็ ดูแลยากครับ ครับที่เหลือเดี๋ยวเราเก็บไว้ใช้ต่อคราวหน้าครับ แล้วก็ปิดเลย แล้วก็ฉีดทางบนไป แล้วเราก็จะปิดฝาครับ หาภาชนะอะไรก็ได้ครับที่ปิดฝาได้ ก็จะเป็นเช่นนี้ เรียบร้อยครับ ประมาณ 2-3 วันก็เอามาลงกระถางได้แล้วครับ นี่คือเคลที่เราเพาะไว้เมื่อ3 วันที่แล้วนะครับ ก็เริ่มออกมา เริ่มแทงรากแทงใบออกมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอามาเพาะใส่กระถาง จริงๆจะทำตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับ พอดีไม่มีเวลาติดธุระซะก่อน ก็จะงอกประมาณนี้ครับ3 วัน เกือบ4ครับ ครับเดี๋ยวเราจะย้ายเข้ากระถางก็ ด้วยความระมัดระวังกันหน่อยครับ เวลาย้ายปลูกเนี่ยคนก็จะย้ายเวลายามเย็นๆนะครับ ก็เจาะรูเลยครับใส่เข้าไปเลย จะให้ใบโผล่มานิดหน่อย นี่คือเคลที่เราเพาะได้1 สัปดาห์นะครับควรจะอยู่ไว้ตามใต้ร่มไม้ดีกว่าครับไม่งั้นก็ต้องควรจะกางสแลนไว้ เพราะมันจะโดนแดดมากไม่ได้ครับอันนี้ก็จะเป็นเคลที่ได้ประมาณ25 วันครับ ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงเดี๋ยวจะพร้อมปลูกครับ นี่ต้นนี้ปลูกได้2 เดือนครึ่งนะครับ ก็ใบใหญ่ใหญ่มากครับ ใบใหญ่มาก2 กระถางนี้ปลูก2 เดือนครึ่ง นี่ครับแล้วถ้าลองมาเทียบกับสีเขียวครับ อายุเท่ากันปลูกวันเดียวกันครับ ก็จะใหญ่กว่ากัน ค่อนข้างมากครับ สูงกว่ากันเยอะเหมือนกัน ใหญ่เลยแหละครับนี่ดูเทียบกับมือ ดูใบแล้วโอ้โหเทียบกับมือแล้วใหญ่มาก ไอ้ที่ลงดินก็ลงดินนะครับอันนี้จะปลูกในดินก็อายุได้1เดือนละ1เดือนนิดๆครับก็จะเป็นชุดเดียวกันก็1เดือนกับ10วัน ก็ลองปลูกในดินด้วย แล้วก็ปลูกไว้ในกระถางด้วยเพราะการเคลื่อนย้ายจะได้ง่ายขึ้น แมลงก็มีบ้างครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ยากันแมลงอะไรเลยก็มีกินบ้างครับนี่ครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว นี่คือว่า 100% นะครับไม่เคยใส่ยาฆ่าแมลงเลย มันเหมือนว่า แมลงบ้านเราไม่ชอบกินผักเคลครับ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน เนี่ยครับไม่เคยใส่เลยแม้แต่นิดเดียวครับไม่โดนเลย ก็มีใส่แต่จุลินทรีย์อย่างเดียวครับ มันไม่กินเองครับ มันไม่ค่อยอยากกิน ครับพูดถึงผักเคลก็มีหลายสายพันธุ์นะครับมีทั้งเขียวทั้งแดงทั้งม่วง เยอะแยะไปหมดครับก็เป็นพืชตระกูล คะน้าครับกะหล่ำบรอกโคลีอะไรพวกนี้ครับ มีวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน C นี่สูงกว่าส้มครับโอ้โหเป็นไปได้ยังไง มีวิตามิน E วิตามิน K ช่วยบำรุงเลือดมีแคลเซียมสูงครับ สูงกว่านมงัวด้วยซ้ำไปโอ้ถ้ารู้อย่างเงี้ยไม่ปลูกได้ยังไงครับถ้าคุณรู้เนี่ยคุณไม่ปลูกเนี่ยถือว่าคุณผิดเลยนะครับ สำหรับปุ๋ยที่ผมใส่นะครับผมจะใส่มูลวัวเป็นหลักครับแต่ก็ เมื่อมันพออายุมาได้2เดือนแล้วเนี่ย ผมก็จะใส่เป็น ปุ๋ยสูตรที่มีแร่ธาตุเสริมเพราะว่าเราปลูกพืชในกระถางครับเพราะในกระถางเนี่ยแร่ธาตุที่จำเป็นในดินมันก็ค่อนข้างน้อยครับ เราก็ควรจะมีอาหารเสริมบ้าง ซึ่งเป็น มันจะช่วยในการเจริญเติบโตได้ดีครับอย่างแคลเซียมโบรอน หรืออะไร ต่างๆที่เป็นอาหารเสริมได้ครับพวกเหล็กสังกะสีพวกนี้ครับ มันก็จะช่วยได้ ครับนี่ก็คือเคลที่ผมปลูกไว้กินเองนะครับ รับรองได้เลยครับว่ากรอบครับ ปลอดสารแน่นอนครับ เพราะเราปลูกด้วยระบบเกษตรอินทรีย์ครับ